Login accepted.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้รายการ The Science วันนี้พวกเรานะคะคุณแนนและก็คุณครูหน่อยนะคะจะมีการทดลองง่ายๆสนุกๆมาฝากทุกคนนะคะ
The Science ค่ะ เอ๊ะวันนี้ครูแนนเตรียมอะไรมาบ้างคะเนี่ย
โอ้โห อุปกรณ์ของเราวันนี้นะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะคุณครูหน่อยค่ะอ่ะก็จะมีนะคะแก้วใสนะคะ ตู้ปลา แล้วก็ใส่น้ำพอประมาณนะคะ ไม่ใส่จนล้นเนาะ เพราะว่าถ้าใส่จนล้นเนี่ยอาจจะน้ำไหลออกมาได้นะคะ แล้วก็กระดาษสี กระดาษทิชชู่ค่ะ
แล้ววันนี้เราจะทำการทดลองเกี่ยวกับอะไรกันคะเนี่ยเห็น
การทดลองวันนี้ง่ายมากๆเลยค่ะคุณครูหน่อยค่ะ การทดลองเกี่ยวกับเรื่องกระดาษจุ่มน้ำค่ะ
โอ้โหเด็กๆทุกคนตื่นเต้นไหมคะ มันจะเป็นยังไงขั้นตอนการทำจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเด็กๆทุกคนมาลองรับชมกันเลยนะคะ
ค่ะขั้นตอนแรกนะเราก็จะใส่อ่ะหยิบแก้วใสขึ้นมานะคะ แล้วก็เอาทิชชู่ใส่ลงไปพอประมาณนะคะอ่ะเราจะใส่ทิชชู่ใส่กลางแก้วก็ได้หรือว่าถึงก้นแก้วเลยก็ได้นะคะ
โอเคค่ะ
จากนั้นเราก็จะคว่ำแก้วแล้วก็จุ่มลงไปในน้ำประมาณห้าวินาทีค่ะพร้อมไหมคะเดี๋ยวเรามาช่วยกันนับนะคะคุณน้อย
ค่ะ
หนึ่
หนึ่ง
ง สอง สามสี่
สาม ห้า
ห้า ว้าวคุณน้อยเป็นยังไงคะกระดาษเปียกไหมเอ่ย
ว้า ว เดี๋ยวขอสัมผัสก่อนนะคะ ไม่เปียกเลยค่ะ แม้แต่นิดเดียว
โอ้โหมันเป็นไปได้ยังไงคะเนี่ยเพราะว่าเราจุ่มแก้วลงไปในน้ำใช่ไหมคะแต่ทำไมกระดาษไม่เปียกอะคะ
อ่า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวยังไงขอคุณหน่อยลองทำบ้างได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะคุณคุณหน่อยค่ะงั้นคุณหน่อยลองใช้กระดาษสีทำดูนะคะว่าจะเป็นเหมือนทิชชู่หรือเปล่า
งั้นคุณหน่อยขอเปลี่ยนเป็น ได้ค่ะ แล้วต้องทำยังไงคะ
เราก็ขยำขยำให้มันสามารถเข้าไปในแก้วได้เลยนะคะ
โอเคค่ะ เราต้องเอาไปให้ถึงตูดแก้วไหมคะ
ก็กลางๆหรือว่าก้นแก้วก็ได้นะคะ
โอเคค่ะ
จากนั้นก็จุ่มเหมือนเดิมเลยนะคะประมาณห้าวินาทีค่ะ
ค่ะ เด็กๆพร้อมนะคะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าว้า
ว้าว
วคุณหน่อยคะกระดาษไม่เปียกเหมือนกันเลยใช่ไหมเอ่ยดูสิ
เดี๋ยวขอลอง เดี๋ยวขอลองดูกระดาษนะคะ ว่าจะเปียกหรือไม่เปียก โอเคค่ะอุ้ยกระดาษ
โอ้โห กระดาษไม่เปียกจริงๆค่ะ
ไม่เปียกนะคะ กลับมาเป็นเหมือนเดิม
ทิชชู่ก็ไม่เปียกใช่แล้วโอ้โหครูหน่อยค่ะรู้ไหมคะว่ามันเกิดจากอะไร
อ๋อ มันต้องเป็นเกี่ยวกับอากาศใช่ไหมคะคุณแนน
ใช่แล้วค่ะ เมื่อเรานะคะจุ่มแก้วลงไปในน้ำนะคะ อากาศเนี่ยมันจะเข้าไปแทนที่น้ำที่อยู่ในแก้วนะคะทำให้กระดาษหรือว่าวัสดุที่อยู่ด้านในนั้นไม่เปียกนั่นเองค่ะ
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่แล้วง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ วัสดุอุปกรณ์ก็หาง่ายๆค่ะ
ใช่ค่ะ เอ้าครูหน่อยมีข้อสงสัยค่ะ
ว่า
ถ้าครูหน่อยเปลี่ยนเป็นน้ำสีแดง สีเหลือง สีเขียวอย่างเงี้ยค่ะ น้ำจะยังสามารถทำให้กระดาษเปียกได้ไหมคะ ถ้าเปลี่ยนเป็นน้ำชนิดอื่น
โอ้ถ้าเราเปลี่ยนเป็นน้ำชนิดอื่นๆใช่ไหมคะ กระดาษก็จะเป็นเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าไม่ได้เกี่ยวกับของเหลวที่อยู่ด้านนอกค่ะ แต่เกี่ยวกับแรงดันอากาศที่เข้าไปข้างในค่ะ
ๆ โอเคค่ะ เด็กๆมีข้อสงสัยอะไรอีกไหมคะ ถ้ามียังเอาข้อสงสัยอย่างไร ทักไลน์มาที่เพจโรงเรียนได้นะคะ เดี๋ยวครูหน่อยกับครูแนนจะเป็นคนช่วยตอบแก้คำแก้ข้อสงสัยของเด็กๆนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ วันนี้นะคะครูแนนและครูหน่อยต้องขอตัวลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเป็นการทดลองอะไร เดี๋ยวเรามาติดตามชมใน อี พี หน้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อี พี สองค่ะ
ค่ะ วันนี้รายการ The Science ต้องไปแล้วนะคะเด็กๆ บ๊ายบา
ค่ะ บ๊ายบา
ย
ย
ฝากคำถามท้ายการทดลองนี้นะคะ ว่าเด็กๆสามารถนำความรู้ที่ได้ เรื่องแรงดันอากาศไปใช้ประโยชน์ด้านใดได้บ้าง เม้นตอบใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะคะ บ๊ายบาย